สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายที่ใกล้ตัวเรามากๆ โดยเฉพาะคนที่มีที่ดินหรือกำลังจะซื้อที่ดิน นั่นคือเรื่องทางจำเป็นค่ะ ทางจำเป็นคืออะไร ลองนึกภาพตามนะคะว่า คุณมีที่ดินแปลงหนึ่ง แต่ถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่หมดเลย ไม่มีทางออกไปสู่ถนนสาธารณะได้เลย หรือมีทางออกก็จริง แต่ต้องข้ามบึงข้ามทะเล หรือเป็นทางชันมากๆ จนใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย ที่ดินแบบนี้เราเรียกว่า ที่ดินตาบอดค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ที่ดินของคุณก็จะไม่มีค่า ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย กฎหมายไทยจึงเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ โดยกำหนดสิทธิที่เรียกว่า ทางจำเป็นขึ้นมา เพื่อให้เจ้าของที่ดินตาบอดมีสิทธิที่จะผ่านที่ดินของคนอื่นที่ล้อมอยู่ เพื่อออกสู่ทางสาธารณะได้ เงื่อนไขสำคัญของทางจำเป็น การจะขอใช้ทางจำเป็นได้ต้องมีเงื่อนไขหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. ต้องเป็นที่ดินตาบอดจริง คือไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะเลย หรือมีแต่ไม่สะดวกอย่างยิ่งตามที่กฎหมายกำหนด 2. ต้องสร้างความเสียหายน้อยที่สุด ทางที่คุณจะขอผ่านต้องเป็นทางที่ใกล้ที่สุด และทำให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงได้รับความเสียหายน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เช่น ถ้าเป็นทางเดินเท้าอาจจะกว้าง 1-2 เมตร แต่ถ้าเป็นทางรถยนต์ก็อาจจะกว้าง 2.5 ถึง 3.5 เมตร ขึ้นอยู่กับความจำเป็น 3. ต้องจ่ายค่าทดแทน เจ้าของที่ดินตาบอดที่มาขอใช้ทางต้องจ่ายค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินที่ให้ทางผ่านนะคะ ค่าทดแทนนี้ไม่ใช่ค่าซื้อที่ดินนะคะ แต่เป็นค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการมีทางผ่าน 4. ไม่ต้องจดทะเบียน สิทธิทางจำเป็นนี้เกิดขึ้นโดยผลของกฎหมายทันทีที่เข้าเงื่อนไข ไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินค่ะ ทางจำเป็นต่างจากภาระจำยอมอย่างไร หลายคนอาจจะสับสน ระหว่างทางจำเป็นกับภาระจำยอมนะคะ แม้จะคล้ายกันตรงที่ใช้ทางผ่านที่ดินคนอื่น แต่มีข้อแตกต่างสำคัญ 1. ที่มา ทางจำเป็นเกิดจากกฎหมายบังคับ เมื่อที่ดินตาบอด ส่วนภาระจำยอมเกิดจากข้อตกลงระหว่างเจ้าของที่ดิน หรือจากการใช้ทางมานานกว่า 10 ปี ค่าทดแทน ทางจำเป็นต้องจ่ายเสมอ ยกเว้นกรณีที่ดินถูกแบ่งแยกแล้วตาบอด ส่วนภาระจำยอมอาจมีหรือไม่มีก็ได้ขึ้นอยู่กับข้อตกลง การจดทะเบียน ทางจำเป็นไม่ต้องจดทะเบียน สิทธิ์ก็เกิดตามกฎหมาย ภาระจำยอมถ้าเกิดจากข้อตกลงต้องจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน การสิ้นสุด ทางจำเป็นสิ้นสุดทันทีเมื่อหมดความจำเป็น เช่น ที่ดินตาบอดมีถนนตัดผ่านใหม่ ส่วนภาระจำยอมไม่ได้สิ้นสุดง่ายๆ ต้องทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกัน หรือไม่ใช้สิทธิ์เกิน 10 ปี ใครฟ้องได้และข้อแนะนำ ใครมีสิทธิ์ฟ้องขอเปิดทางจำเป็น มีเพียงเจ้าของที่ดินที่ตาบอดเท่านั้นนะคะ ผู้เช่าหรือผู้ที่สร้างบ้านบนที่ดินนั้น แต่ไม่ใช่เจ้าของไม่มีสิทธิ์ฟ้องนะคะ ข้อแนะนำสำหรับประชาชน ก่อนซื้อที่ดินควรตรวจสอบสภาพที่ดินให้ดีนะคะ ว่ามีทางออกสู่ทางสาธารณะหรือไม่ หรือมีที่ดินแปลงอื่นล้อมรอบอยู่หรือไม่ หากที่ดินตาบอดควรพยายามเจรจากับเจ้าของที่ดินข้างเคียงก่อนเสมอ เพื่อหาทางออกร่วมกันและตกลงเรื่องค่าทดแทน ปรึกษาทนายความ กระบวนการทางกฎหมายเกี่ยวกับทางจำเป็นมีความซับซ้อน ควรปรึกษาทนายความผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ หากถูกขอให้เป็นทางผ่าน คุณในฐานะเจ้าของที่ดินที่ถูกขอ ก็มีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ โดยสรุปแล้ว ทางจำเป็นเป็นสิทธิที่กฎหมายสร้างขึ้นมาเพื่อความเป็นธรรม ให้ที่ดินทุกแปลงสามารถใช้ประโยชน์ได้ ไม่กลายเป็นที่ดินที่ไร้ค่า แต่ก็ต้องอยู่บนหลักการของความจำเป็น การสร้างความเสียหายน้อยที่สุด และการชดใช้ค่าทดแทนที่เหมาะสมค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ